ค่ะก็จริงๆแล้วธรรมดาไม่ได้รับละครนะแต่ว่าเหมือนกับพี่โอก็รู้จักสนิทกันอยู่แล้วแล้วก็แบบคือเราไม่ได้ acting เป็นไงเราก็แบบจะเล่นได้เหรอบอกเล่นเป็นตัวเองเลยแหวนเล่นเป็นอาจารย์ ซึ่งในชีวิตจริงก็เป็นอาจารย์อยู่แล้วก็เลยมาเป็นอาจารย์นะแล้วเป็นอาจารย์คณะแพทยศาสตร์
อืม
แล้วนี่แบบโหอะไรแบบสอนหั่นศพอะไรเงี้ยเหรอ <laughs> ก็ดีอะสนุกดีแล้วก็คือมาถึงก็แบบเหมือนได้มารวมตัวกับเพื่อนๆมาตูมบุ๊กก่อพี่ชายป๊อปพี่ตองอะไรอย่างงี้ก็สนุกสนาน
เพื่อนแน่นเพื่อน
ค่ะ
เพื่อนแน่นมากก็
แน่น
enjoy ค่ะสนุก
ค่ะ
จริงๆกับงานแบบนี้ถนัดไหมคะงานการแสดงหรืออะไร
มาก โห คือไม่ได้มีพื้นฐาน acting อะไรเลยนะคะ ก็นับว่า คือส่วนใหญ่ คือก็จะมาเป็นรับเชิญ
ค่ะ
ซะส่วนใหญ่อะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็สนุกดีค่ะ ได้ลองก็เริ่มติดใจ แล้วแบบมันก็สนุกดีเหมือนกันนะ ธรรมดาเราชินแต่แบบเป็นพิธีกร
กับการต้องมาเล่นกับน้องๆเจนใหม่วัยรุ่นนะคะพี่แหวน
อะไรอย่างนี้ โอ้โห รู้สึกตัวเองแบบ เมื่อกี้เดินไปห้องแต่งตัวแล้วแบบ พี่แหวนคือเหมือนศาลพระภูมิ ทุกคนต้องเดินมาไหว้ คือแบบว่าตายแล้วเป็นรุ่นลูกหมดแล้วตอนนี้คือแบบว่าแบบ10ต้นๆอะไรอย่างงี้ก็เด็กๆทั้งนั้นเลย แต่เราก็มองหน้าเหล่าบรรดาเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นพี่ชายพี่ตองนางม้าอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ เราก็วัยนี้กันแล้วนะ คือถ้าเรามาแบบนั่งอยู่คนเดียวมันป้าอยู่คนเดียวก็คงรู้สึกเหงาๆแล้วแต่นี่ก็คือแบบอยู่กับเพื่อนๆด้วย แล้วก็มีน้องๆเด็กๆน่ารักกันทุกคนก็เพลินค่ะแบบสดใส
ก็เหมือนชีวิตจริงพี่แหวนก็เป็นอาจารย์
ใช่ เป็นอาจารย์ครบ 10 ปีแล้วเทอมเนี้ยครบ 10 ปีพอดีเลยก็ตั้งแต่สมัยไปสอนใหม่ๆก็มีนักเรียนมาตามจีบแบบสมัยโน้นสมัยแบบยังแบบอ้อๆเพิ่งจบโทประมาณ10 ปีที่แล้วนะคะ ก็มา 25 26 แต่ตอนเนี้ยไม่มีนักเรียนมาจีบแล้ว <laughs> เป็นคุณลูกไปหมดแล้วก็ดีค่ะก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนชีวิตจริงอย่างเมื่อวานก็ไปสอนมาวันนี้มาเล่นเป็นอาจารย์สอนอะไรอย่างงี้ก็เลยง่ายหน่อย เพราะว่าก็เป็นเหมือนกับเป็นบทบาทในชีวิตจริงอยู่แล้ว
อ่ะ
ค่ะ
นะคะ
ฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อย
ฝากซีรีส์หน่อยค่ะพี่แหวน
ก็ขอฝากซีรีส์เรื่องนี้นะคะไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ ก็จะ on air วันที่ 11 เดือน 11 แล้วนะคะ ก็ตื่นเต้นมาก อยากจะเห็นว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ก็คิดว่าน่าจะสนุกแน่นอน เพราะว่าแอบดูบทแล้วคือนักแสดงก็ตื่นเต้นเพราะบทเปลี่ยนตลอดเวลา เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องราวนี้จะดำเนินแล้วมีพลิกแพลงยังไงจะจบยังไง บอกเลยว่าต้องคอยติดตามกันนะคะ เร็วๆนี้ค่ะทางช่อง 3 ค่ะ
ไปทะเลโหหวือหวา
อ่ะ
รู้ว่า
มากชุดว่ายน้ำ
อะไรคะโมคีล่าสัตว์เหรอคะ
ชุดว่ายน้ำ
โอ้โหเมาคีล่าสัตว์เหรอคะ
ค่ะ
ก็จริงเหรอจริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่แหวนค่ะ
คือประมาณว่าทุกครั้งที่ไปทะเลไปกับเพื่อนๆเนี่ยเขาก็จะแบบเตรียมชุดว่ายน้ำไปเยอะๆนะเผื่อไปถ่ายรูปกันอ่ะเราก็ขนไปอะไรอย่างงี้ก็แต่ยังใส่ไม่หมดเลยนะคะ ยังมีอีกนะคะ สงสัยจะต้องจัดทริปต่อไปอีก
ขนไปกี่ชุดคะพี่แหวน
คนไปกี่ชุดนะพี่
โอ้โห ก็น่าจะ 8-9 ชุดอยู่อะค่ะ คือเวลาแบบเวลาไปอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็จะแบบจิบเอามาเลือกกัน แล้วเราก็เราเอามา2ตัว รอบนี้ก็เลยแบบไม่ได้ละ ต้องเอาไปเผื่อนิดนึง
อันนี้คือเราเยอะสุดในแก๊งเลยไหมคะ
ก็น่าจะเยอะสุดแล้วค่ะรอบนี้ รอบนี้แบบชนะเลิศเตรียมตัวมาดีจัด เพราะว่ากลัวแบบว่าเดี๋ยวจะไม่พอใส่แล้วคือปัญหาคือเราไปใส่ของคนอื่นก็ไม่ได้
อ่า
คนละไซส์กันก็เลยเอาไปเผื่อเยอะหน่อย แต่ก็ยังถ่ายไม่ครบนะคะ เดี๋ยวรอทริปหน้าทริปต่อๆไป
ทริปนี้เป็นไงคะสนุกสนานมีทั้งน้องๆ
สนุ
มีหลาน
ลูก
ก
ไปด้วย
มีหลานไปด้วย
เป็นหลานไปด้วยน่ารักมากมีหลานๆไปนะคะ ก็เหมือนได้เป็นพี่เลี้ยงเด็กไปด้วยในตัวนะคะก็แบบหลานๆไปแต่แบบว่ามิก้ามิย่าแบบเป็นเด็กเลี้ยงง่าย
ค่ะ
คือแบบเด็กบางคนที่ไม่ค่อยได้เดินทางบ่อยอย่างเงี้ยบางทีก็จะแบบงองแงแบบนู่นนี่นั่น แต่นี่แบบนางขึ้นเครื่องนางก็จะแบบเหมือนฉันขึ้นเครื่องบ่อยแบบว่านางก็จะชิลละลาแล้วก็ enjoy อย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีคือป๊อกกี้นี่คือพาลูกเดินทางตั้งแต่6เดือนเลย ก็คือแบบว่าเหมือนเด็กจะคุ้นเคยกับการเดินทาง ก็รู้สึก enjoy กันทั้งคุณป้าคุณหลานแล้วก็เพื่อนๆทุกคน
ค่ะผัดกันเลี้ยงหลานนะคะ
ค่ะ ก็พยายามแต่บอกตามตรงเลี้ยงเด็กไม่เป็นนะ คือไม่มีน้องไม่มีพี่ไม่มีน้อง ก็ส่วนใหญ่จะเป็นมิ้นจะเลี้ยงเก่งกว่า มิ้นกับภูผาจะเลี้ยงเก่งกว่า แต่เราก็แบบพยายามศึกษา นี่ก็ป้าแหวนก็โกโก้เอาตายทำมีย่าตกน้ำอะไรอย่างงี้ คือแบบมันเดินเดินแล้วตกมันเป็นบันไดในสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่หลาน strong มากหลาน
ค่ะ
ผุดขึ้นมาใหม่เองได้ <laughs> ป้าคิดในใจตายจะเป็นอะไรไปนี่ไม่รู้จะทำใช้คืนเขายังไงเลย
ใจหายวาบเลยค่ะตอนนั้น
ใจหายวาบเลย รู้สึกแบบเหมือนเป็น step ในน้ำอะค่ะ แล้วทีนี้เราก็เหมือนกับให้ทรงตัวอยู่นะ แล้วแวบเดียวก็เหมือนก้าวผิดขั้นบุ๋มลงไป
หายไปในน้ำเลย
คือมีชูชีพอยู่แต่ก็ตกเหมือนกับเขาก็เสียหลักไปนิดนึงอะไรอย่างนี้
หันไปดูหน้าพ่อหน้าแม่เขาเป็นไง
หน้าพ่อหน้าแม่ตอนนั้นเนี่ยหลบไปถ่ายรายการป๊อกกี้ on the Run รอดชีวิตไป
แล้วตอนนี้เขารู้หรือยัง
ดิฉันนี่แบบ
ได้บอกไหม
บอกไปเรียบร้อยแล้ว แต่ลูกก็ยังปกติดีทุกประการ ก็เลยป้าก็รอดตัวไม่งั้นคงโดนนางปอกกดน้ำตายไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะคะก็ดีก็ enjoy ไปเที่ยวกับหลานๆได้เลี้ยงหลานๆด้วย
มีเป็นของตัวเองไหมคะ
อยากมีเองไหมคะพี่แหวน
ของเรายังไงบ้างพี่
โอ้โห ขอเอาหลานเข้ามาซ้อมก่อนนะ บอกยืมมาซ้อมหน่อยยืมมาซ้อมอะไรอย่างนี้เลี้ยงไม่เป็นคือแบบเลี้ยงเด็กนี่ต้องจิตวิทยาสูงอย่างแบบมิ้นท์น่าจะเก่งมาก
ค่ะ ค่ะ
มิ้นจะแบบมีเทคนิคลูกล่อลูกชนอะไรอย่างนี้แบบอุ้มเอิมยังอุ้มไม่ค่อยเป็นเลย แต่ว่าตอนนี้แบบหลานเหมือนเริ่มโตขึ้นก็กล้าอุ้มหน่อยเด็กๆนี่เอามาให้อุ้มก็จะแบบเฮ้ยเฮ้ยแบบว่าเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวแบบอะไรอย่างนี้ ก็ต้องศึกษาเทคนิคจากคนรอบตัวค่ะถ้า
ส่วนตัวของเรา
รอลุ้น
คิดมีลูกไหมคะพี่แหวน
นี้
ก็อยากมีนะไม่ได้อยากแต่งงานแต่อยากมีลูกเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเราก็ลูกคนเดียวพี่น้องไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พ่อแม่ก็มีหลานก็ดีนะ อีกหน่อยแบบพ่อแม่ไม่อยู่แล้วจะได้แบบมีเพื่อนอะไรอย่างนั้นแต่ก็ไม่ได้อยากให้ลูกแต่งงาน ก็ไม่รู้ว่าจะออกมายังไงเหมือนกันแล้วแบบว่าเอ๊ะไม่อยากให้หนูแต่งงานแต่อยากให้มีหลานแบบ มันดูแล้วมันงงๆนะข้าม step นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือวางแผนว่า
ว้ายตายละ
ใกล้ <laughs>
<laughs> เรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ก็แบบค่อยเป็นค่อยไปละกัน
ไม่มีฝั่งไหนรีบเลยเหรอคะ
นะ อะไรนะคะ
ไม่มีฝั่งไหนรีบเลยเหรอคะ
ก็ไม่แน่อาจจะเซอร์ไพรส์เปิดตัวอีกทีมีลูกแล้วก็ได้
อ๋อ
เออแต่ว่าหลายคนเขาไปฝากไข่อะไรกันอย่างเงี้ยพี่แหวน
ยังถือยัง ฝากไว้
เรียบร้อยหรือ
มีคิดไป
แล้ว
โอ้
ยังคะ
ฝากไปก่อนแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยเราเตรียมพร้อมเรียบร้อยทุกอย่าง
อ๋อ
ก็คือคุณพ่อแม่ก็อยากให้มีหลานไงเราก็เลยเออยังไงก็แล้วแต่ฝากไว้ก่อนละกันอะไรอย่าง
ค่ะ
คือยังถือเคสไม่ยอมเปิดตัวแฟน
นี้
ใช่ไหมคะ
ก็ยังเก็บไว้ <laughs> เก็บไว้ให้เปิดตัวทีเดียวก็
โอ้โห
อืม
ให้มีแบบหลานมาเลยแล้วกันอาจจะเป็นหลาน import มาจากต่างประเทศอะไรอย่างงี้
เอ
ได้ไหมใช่ไหม
ก็ได้
อ
เป็นลูกครึ่งอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ประมาณ ก็อะไรอย่างนั้นค่ะเพราะจริงๆฝากไข่ทั้งที่ไทยแล้วก็ที่อเมริกาเ
อ่า
อ๋
ค่ะ
ผื่อไว้
อ
ทำไม
ก็
อย่างนี้เขาอยู่ที่เมืองตอนนี้คือเขาก็อยู่ต่างประเทศเลยใช่ไหมคะพี่แหวน
ไปฝั่ง
ใช่ใช่ค่ะก็เก็บ
อุปสรรคมันเยอะไหมคะโควิด
โอ้ก็เยอะอะเพราะว่าก็เดินทางไปไหนไม่ได้ก็6
ค่ะ
เดือนแล้วตอนนี้
โอ้ ก็คือไม่ได้เจอเลย
ก็ ใช่
อืม
ก็ เรื่อยๆคิดถึงเพื่อนๆอ่ะไม่ได้เดินทางธรรมดาบางคนเดินทางตลอด
ค่ะ
ค่ะ
เออ
แบบว่านี่ก็เลยเที่ยวเมืองไทยไปก่อนตอนนี้
ค่ะ
ตอนนี้รักทางไกลเหรอคะ
นะคะ ค่ะ
รักทางไกลเหรอคะ
เป็น
<laughs> โอ้โห
ค่ะ
ไกลมาก
ค่ะ
ก็นั่นค่ะก็ต้องผ่านโควิดไปให้ได้
เออ
ไม่รู้เมื่อไหร่จะจบเนาะก็คง
ค่ะ
ใช้ความเชื่อใจยังไงไหมคะอยู่ไกล
เห็น เอ
ยังเหมือนเดิมไหมคะ
กัน
อก็ เรื่อยๆเรื่อยๆ
ห่วงอะไรไหมคะทางนู้น
ไม่ค่อยนะคะไม่
คนทางนู้น สถานการณ์โอเคไหมคะ
ก็
เออเป็นห่วงไหมอะไร
แหมยุโรปมันก็ยังแย่นะตอนนี้แต่ไม่มีอะไรหนักเท่าอเมริกาแล้วตอนนี้แบบ
ค่ะยัง
ค่ะ
อเมริกาก็หนักแล้วก็เห็นเขาบอกมีสายพันธุ์ใหม่มีอีกที่ยุโรป
อ่า
ทุกครั้งที่แบบเหมือนจะดีแล้วก็เฮ้ยแย่อีกแล้วอะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้เลยว่าอนาคตจะเป็นยังไง
ต้องคอยเตือนคอยบอกเขายังไงไหมระวังระวังอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆฝรั่งเขาไม่ค่อยกลัวค่ะแล้วก็แบบถามเออเป็นยังไงเขาก็แบบ we learn how to live with it คือเหมือนกับเขาบอกว่าอันนี้แล้วแต่มุมมองนะก็คือก็เหมือนกับคือเขาก็เชื่อว่าระบบการแพทย์การดูแลคนไข้มันไม่ได้เหมือนแรกๆที่แบบเหมือนคนยังตั้งตัวไม่ติดว่าเฮ้ยจะจัดการยังไงจะดูแลรักษายังไงตอนนี้เนี่ยเหมือนกับdeath
ค่ะ
rate เขาเรียกอะไรอัตราการตายมันก็ต่ำลงเยอะ เคสมันยังมีเพิ่มขึ้น แต่ว่าตายน้อยลง คนรักษาหายได้เยอะขึ้น มันก็เลยแบบเขาบอกว่าเออมันก็เหมือนเป็นไข้หวัด คือฝรั่งเขาจะอย่างเงี้ยเขาจะไม่ใส่หน้ากากเขาจะไม่อะไรเขาจะชิลๆแล้วเขาก็บอกว่าแบบเดี๋ยวนี้คนก็ไม่ค่อยกลัว แต่คนไทยก็ยังเราก็กลัว <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเปิดประเทศคงอีกนาน
อืม
มันคนละมันก็คิดคนละแบบอะเนาะก็
ค่ะ
อืม
เลยคงจะแบบเออจะใช่หา <laughs> อยู่ในวิดีโอไปก่อนก็
แต่
คงอีกนาน
แต่ถ้าพูดถึงคือเราก็ห่วงเขา
ค่ะ ก็เป็นห่วงอะเป็นห่วงแล้วก็เป็นห่วงเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศด้วยทุกคน แต่ว่าเขาก็ดูไม่ได้เกรงกลัวเลยเขาจะชิลปกติมากเลยทั้งๆที่แบบเคสที่พุ่งทุกวันนี่ก็แบบบินไปเที่ยวสเปนบินไปแบบว่าโอ้ยชีวิตดีดีแบบดูแบบไม่ได้เครียดอะไรขนาดนั้น
คือ
ค่ะ
นะคะ
เขายังบินไปโน่นไปนี่ได้
ใช่ในยุโรปด้วยกันเขาบินได้หมดเลยในเชงเก้นอะไรอย่างเงี้ยก็ดูไม่ได้ตึงเครียดอะไรแค่มาเอเชียไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้มาเมื่อไหร่ด้วย ก็ต้องรอดูกันต่อไป
ค่ะ
ค่ะ